สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ITBetas อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กับคลิปวิดีโอสรุป Windows 11 Insider Preview Build สองสองห้าเก้าแปด นะครับ แน่นอนนะครับว่าทั้ง Windows Insider ใน Dev Channel แล้วก็ Beta Channel เนี่ยสามารถอัปเดตเป็น Build นี้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ และนั่นหมายความว่ายังเป็นอีกหนึ่ง Build นะครับ ที่ผู้ใช้ Windows Insider นะครับที่เลือกเป็น Dev Channel เนี่ยสามารถเปลี่ยนมาใช้เป็น Beta Channel ได้นะครับ แต่ทางเลือกนี้นะครับจะอยู่จนกว่าที่คุณจะอัปเดตเป็น Build ที่สูงกว่า Beta Channel นั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ Build นี้นะครับยังสามารถดาวน์โหลดนะครับมาเป็นไฟล์ ไอ เอส โอ ได้ด้วยนะครับ ซึ่งลิงก์ที่ดาวน์โหลด ไอ เอส โอ นะครับจะทิ้งไว้ให้อยู่ใน description ของคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ขอบอกก่อนเลยนะครับว่า Build นี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรเยอะมากขนาดนั้นนะครับ งั้นเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า Build นี้มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตัวของ Windows Spotlight นะครับจะถูกตั้งเป็น Background เริ่มต้นนะครับสำหรับอุปกรณ์ใหม่หรืออุปกรณ์ที่ทำการ Clean Install โดยการใช้ ไอ เอส โอ นะครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้นะครับจะทดลองใช้กับ Windows Insider บางกลุ่มก่อนนะครับ และนอกจากนี้นะครับตัวของ Windows Spotlight เนี่ยได้มีการลองแสดงตัวของ โฟร์ เค Desktop Background นะครับ แต่ว่าในตอนนี้นะครับจะให้ทดลองใช้กับบางท่านก่อนนะครับ ต่อไปนะครับมีการปรับปรุงตัวของ Tooltip on Icon Volume นะครับ เพื่อแสดงสถานะเมื่อเราใช้ Spatial Sound นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ Task Manager เนี่ยก็ได้มีการเพิ่มลูกเล่นเล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับ รวมถึงมีการนำฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆนะครับกลับเข้ามาด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เมื่อเรากด Control Tab นะครับ จะเป็นการเปลี่ยนแท็บใน Task Manager นะครับ แบบลงข้างล่างนะครับ แล้วถ้าเกิดเรากด Control Shift Tab นะครับ จะเป็นการเปลี่ยนแท็บใน Task Manager แบบขึ้นข้างบนนั่นเองนะครับ และต่อไปสำหรับ Task Manager นะครับ เมื่อเราเลือก process ไหนนะครับ แล้วเรากด Delete นะครับ จะเป็นการ End Task นั้นทันทีนะครับ เหมือนแบบที่เคยทำได้ใน Task Manager เวอร์ชันเก่านั่นเองครับ และสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ Build นี้นะครับสำหรับ Windows Insider ใน Dev Channel นะครับ ได้มีการอัปเดตใหม่เกี่ยวกับ Media Player นะครับ โดยมีการเปลี่ยนแปลงเวอร์ชันของ Media Player นะครับ เป็น สิบเอ็ดจุดสองสองศูนย์สามจุดสามศูนย์จุดศูนย์ นะครับ โดยได้มีการอัปเดตตัวของหน้า Artist นะครับ ให้มีการเพิ่มปุ่มด้านขวาตรงนี้นะครับ โดยจะเป็นการโชว์แบบ Grid View นะครับ ก็จะเป็นการโชว์อัลบั้มใน Grid View นะครับ แล้วก็จะเป็นการโชว์แบบ List นะครับ ซึ่งจะมีการ list เพลงในอัลบั้มนั้นๆขึ้นมาด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการเพิ่มตัวของ Quick Action นะครับ เมื่อเราเอาเมาส์ไปวางอยู่เหนืออัลบั้ม Artist Video หรือว่า Playlist นะครับ ก็จะปรากฏตัวของ Quick Selection ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวของ Playback ขึ้นมาด้วยนะครับ ในส่วนของหน้า Now Playing นะครับ ก็ได้มีการเพิ่ม Context Menu เข้ามานะครับ โดยวิธีการใช้งานเนี่ยก็คือให้เราคลิกขวานะครับ ตรงพื้นที่โล่งๆตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยก็เป็นพื้นที่ของวิดีโอนะครับ โดย Context Menu ตัวนี้นะครับจะทำให้เราเปิดไฟล์จากในหน้า Now Playing ได้เลยนะครับ และก็สามารถกดเพื่อแสดงอัลบั้มหรือแสดง Artist จากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของวิดีโอนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ตัวของ Video Settings เนี่ย จะมีปุ่มใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือตัวของ Video Enhancements นะครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้นะครับ เราจะสามารถปรับตัวของ Brightness แล้วก็ Contrast ของวิดีโอได้นะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถ Show More Option นะครับ เพื่อปรับ Saturation นะครับ แล้วก็ Hue ได้อีกด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Windows สิบเอ็ด Insider Preview Build สองสองห้าเก้าแปด นะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถอ่านได้ในลิงก์ที่ใส่ไว้ใน description ของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรนะครับ อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากพูดคุยกับเราเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ พบกับ ITBetas ได้ใหม่ได้ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ครับ สวัสดีครับ